สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการหมู่บ้านฐานไทยกลับมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับเป็นรายการที่มุ่งหวังจะนำเสนอผลงานของคนเล็กๆแต่สร้างความยิ่งใหญ่มหาศาลให้กับประเทศชาติและบ้านเมืองของเรามากมายเลยทีเดียว ถ้าพูดถึงบ้านเขาดินตำบลวังน้ำลัดที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ในอดีตนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมากครับชาวบ้านสามารถที่จะไปพึ่งพิงป่าและนำทรัพยากรจากป่ามาสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านจำนวนมากถึงขนาดในอดีตนั้นเขาบอกว่าป่าหนาแน่นมากถึงขนาดว่าเดินเข้าไปในป่าหากห่างกันเพียง ยี่สิบสามถึงสิบ เมตรนั้นจะไม่สามารถมองเห็นกันได้ แต่จากบทเรียนความอุดมสมบูรณ์ในอดีตทำให้ชุมชนนั้นต้องผ่านวิกฤตที่เกิดขึ้นจากการมองไม่เห็นค่าและการทำลายทรัพยากรโดยคนในชุมชนเองนำมาสู่การสรุปบทเรียนนำมาสู่การรื้อฟื้นชุมชนสร้างชุมชนเข้มแข็ง ซึ่งบทเรียนเหล่านี้ของชาวเขาดินจะนำมาสู่การเรียนรู้ของคุณผู้ชมในรายการหมู่บ้านฐานไทยวันนี้ซึ่งในขณะนี้นะครับน้องตังงามทัศน์สุทธิประภารอเราอยู่แล้วที่ป่าชุมชนของชาวบ้านที่บ้านเขาดินตำบลวังน้ำลัดอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์เชิญติดตามครับ
หนึ่งหนึ่งเรียกศูนย์อนุรักษ์ป่าวสอง
ศูนย์รักป่าวสอง
เห็นคนกำลังดึงผัก อีนุนอยู่ดึงเครือลงมากองกันเยอะเลย
ไฟป่าได้เกิดขึ้นนะครับทางด้าน ทิศตะวันตกของป่าของเรานะครับ
หยุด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  อ้าวเล่นมาตัดไม้ในป่าชุมชนเราแล้ว
เออเออเออคิดว่าผมไม่ดีวะ
เมื่อก่อนผมยิ่งมาตัดบ่อยๆไม่เห็นมีใครว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฟังก่อนกฎกติกาของระเบียบที่นี่
ยึดของกลางก่อน
ฮะ
เขา
ยึดของกลางก่อนไหม
เออยึดเอาเก็บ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 
เอ้า
เดี๋ยว
ไม่รู้ดิผมเคยมาตัด
ไอ้ยุ่งยากมันนักหนา
ไม่เคยมีใครว่าอะไรผมก็
ตัด ไม้ต้นละห้าร้อยพบผู้กระทำความผิดกฎกติกาในป่าชุมชนเอาตะขอเกาะเกี่ยวอย่างเงี้ยมันทำให้ป่าป่าเสียหาย
มาก็ได้กินเองไม่ขาดบนเชื้อมันก็
จริง
นึกว่าไม่หวง
หวงมาหลายปีแล้วครับ
โอ้
เรามาทำมาเป็นเกือบสิบปีแล้วครับเราอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานครับ
เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นจริงหลายครั้ง เมื่อชาวบ้านบ้านเขาดิน ตำบลวังน้ำลัด อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ เริ่มต้นช่วยกันดูแลปกป้องป่าในพื้นที่ ให้เป็นป่าชุมชน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพราะไม่ต้องการให้เกิดภัยแล้ง คุกคามชีวิตความเป็นอยู่ เหมือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อีก เนื่องจากบ้านเขาดินนั้น มีประชากรส่วนใหญ่เป็นพี่น้องชาวอีสาน ที่อพยพหนีภัยแล้งมาตั้งรกรากอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งจากความทรงจำของพ่อใหญ่ชู หนึ่งในชาวบ้านรุ่นแรกๆ ที่เข้ามาอยู่ที่นี่ บอกว่าเดิมนั้นผืนป่าในเนื้อที่เกือบ หนึ่งพัน ไร่แห่งนี้ เคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ จนแทบมองไม่เห็นกันค่ะ
เป็นป่าสูงป่า ไม้เบญจพรรณไม้ ขนาดนี้นี่ก็ยังมีอยู่เนี่ย ป่าไม้นี่เรียกว่าเป็นป่าไม้บริสุทธิ์คนยังว่าท่านนั่นหรอกเป็นป่า เรียกว่าป่ากวางป่าฟ้านป่าเก่งป่ากวางป่าฟ้านน่ะอยู่อยู่แถวนี้มันเป็นป่าบริสุทธิ์เลยมันจะมีไม้ เต็งไม้ลัง ไม้จิกไม้หัง นะไม้จิกไม้หังแล้วก็ไม้ประดูไม้ มะค่าแต้ขามงต้นน่ะมันใหญ่สูงแล้วข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นจำพวกป่าจำพวกไม้ป่าเพชรต้นเพชรแบบนี้นะนี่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 
เพราะความที่ป่าสมบูรณ์อย่างมากนี้เอง ชาวบ้านจึงไม่คิดว่าจะมีวันหมดสิ้น ต่างก็เร่งตักตวงผลประโยชน์จากป่าอย่างรวดเร็ว ผลก็คือเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าปีให้หลัง ผืนดินที่เคยเป็นป่ากลับแทบไม่มีอะไรเหลือ พ่อใหญ่ชูสะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนว่า เมื่อก่อนถ้าเข้าป่าแล้วยืนใกล้กัน ก็แทบมองกันไม่เห็น แต่หลังจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมาอยู่ในป่าห่างกัน ห้าสิบ เมตร ก็ยังเห็นหน้าและคุยกันได้ชัดเจนค่ะ
คำว่าแรงนี่หมายถึงว่า ถ้าเขาไปหยอดข้าวโพดแล้วเนี่ย ข้าวโพดสิบ่ขึ้นหยอดสองเทีย หยอดเทียสองบ่ขึ้นแล้วเทียสามนี่บ่มีแนวสิหยอดแล้วหมดพันหมดเงินสิซื้อแล้วต้องออกไปอพยพหนีไปหา รับจ้างทำงานที่อื่นพ่อประทังชีวิตท่านนะหนีแรงจากภาคอีสานมามาเจอแรงอยู่พี่พวกนึงก็สิเขากรุงเทพ อีกพวกนึงก็สิ ไปทางศรีราชาไปทางชลบุรีไปหารับจ้างเฮ็ดไทยเขาอยู่ทางพุ่นกลับมาคือได้ไข่เสียมาเรียมา <laughs> มามามาอยู่บ้านเนี่ยอันนี้คือคือผลกระทบจากภัยแล้ง ฟ้าฝนเคยตกเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยเคยได้จับอึ่งในในป่านี่นะยังมาใหม่ๆนี่พากันไปจับอึ่งในหนองในหยังเนี่ย มันบ่มีหายสิหายหายหายไปเลย ฝนก็สิบ่ใครตก ตกมากก็ นั่นละเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเจ็ดเดือนแปดนี่ยังยังยังบ่ตกอยู่สิไปตกเดือนเก้าเดือนสิบตกมาตกมาแล้วก็สิหายไป
จากความแห้งแล้งที่ชาวบ้านต้องเผชิญในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ ซึ่งตอนนั้นฝนทิ้งช่วง ทำไร่ทำนาก็ไม่ได้ผล จะเข้าไปหาอาหารในป่าก็ไม่มีป่าเหลือแล้วนะคะ จึงทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนในชุมชน เริ่มวิตกกังวลค่ะ ว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป ป่าก็คงจะหมด อาหารป่าก็คงจะไม่มีเหลือ แถมยังมีความแห้งแล้งติดตามมาด้วยนะคะ จึงทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาค่ะ แม้ภัยแล้งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จะทำให้ชาวบ้านบ้านเขาดินเดือดร้อนอย่างหนัก แต่ก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ขึ้นด้วยค่ะ เมื่อพ่อถนอมช่วยงาน และแกนนำชุมชนบ้านเขาดินหลายๆคน ได้มาพูดคุยกันเพื่อหาสาเหตุและทางแก้ไข ซึ่งต่างก็คิดตรงกันว่า จะต้องสร้างความสมบูรณ์ของผืนป่าให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งหมดจึงเริ่มต้นด้วยการไปดูงานการปลูกและดูแลป่าที่ป่าสงวนแห่งวัดของวัดประจันตคีรี ตำบลนาขอม ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันค่ะ
อืมที่นี่มันเป็น มันเป็น มันเป็นป่าต้นแบบของตำบลเลย เอ่อ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกอ่ะที่นี่คิดก่อนทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็อยากได้ป่าคืนเขาก็เลยคิดว่าจะทำยังไงก่อน แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็เลยคิดว่า ไม่รู้จะอนุรักษ์อนุรักษ์ยังไงเลิกคิดหา วิธีการก็เลยกำหนดเอาที่หลังวัดนี้ก่อนสิบไร่ เพื่อทดลองพอได้สามปีเนี่ยเขาก็พิสูจน์ออกมาว่ามันได้ผล แล้วก็มันจัดการได้จริงๆแล้วก็ ต้นไม้ก็ขึ้นสวยทีนี้พวกเราก็เลย เลยคิดว่าเออที่นี่ก็เป็นอีกแบบนึงก็เลยมาดูรูปแบบที่นี่แล้วก็ไปปรับปรุงให้เหมาะสมกับพื้นที่ของเราเราจะทำอะไรสักอย่างนึงถ้าเราไม่เห็นรูปแบบเนี่ยมันก็ไปยากอยู่เนาะไม่รู้ว่าจะจะซาวทางไหนจะจับทางไหนจะเริ่มยังไงก่อน การการเริ่มต้นเนี่ยมันมันค่อนข้างยากพอสมควรทีนี้มันเป็นคนหลายคนด้วยแล้วก็ต้อง มันหลายแนวคิดด้วยก็เลยจำเป็นต้องไปศึกษาหารูปแบบแล้วก็เขาทำได้จริงไหมแล้วมันเป็นผลสำเร็จไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับเริ่มปีสองหกแถวนี้เนี่ย
เมื่อได้เห็นภาพตรงกันในการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าให้กลับมาเขียวขจีอีกครั้งได้อย่างไรแล้ว ทั้งหมดจึงตั้งใจจะร่วมกัน คืนต้นไม้กลับสู่ป่าอีกครั้ง แม้จะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆก็ตามค่ะ
ชุมชนเข้มแข็งคือชุมชนที่สามารถจัดการตัวเองได้
ยังไม่มีชุมชนไหนในประเทศไทยที่เข้มแข็งทุกเรื่องนะนะ
สิ่งที่จะทำให้เขาแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นก็คือต้องมีการเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายและต้องทำให้งานนโยบายเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นภาระหน้าที่ของคุณที่จะไปหนุนเสริมให้เขาแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้น
แต่วิธีหนึ่งที่คนมาด้วยความศรัทธาและยังไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องมามันมันมาด้วยใจพอมาด้วยใจนี่มันสามารถทำให้เข้มแข็งได้